คุณรู้หรือไม่ปัจจุบันคนไทยป่วยด้วยโรค NCDs มากถึง14ล้านคนและเสียชีวิตด้วยโรคนี้ถึงปีละ3แ20,000คนหรือเฉลีย่ยชั่วโมงละ37คนแล้วคุณรู้หรือไม่ว่าคนไทยมีสาเหตุการตายด้วยโรค NCDs เป็นอันดับหนึ่งตลอดระยะเวลา10ปีที่ผ่านมาแล้วคุณรู้จักโรค NCDs มากแค่ไหนโรค NCDs หรือ Non Communicable d i s e a s e คือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคสาเหตุหลักสําคัญของกลุ่มโรค NCDs เกิดจากพฤติกรรมในการดําเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารรสจัดเช่นหวานจัดเค็มจัดอาหารที่มีไขมันสูงอาหารปิ้งย่างการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การสูบบุหรี่การไม่ออกกําลังกายการนอนดึกการมีความเครียดสูงการรับประทานยาโดยไม่ปรึกษาแพทย์เป็นต้น และด้วยพฤติกรรมการดำเนินชีวิตเสี่ยงเช่นนี้ก็เป็นสาเหตุหลักของการเกิดโรคอ้วนด้วยเช่นกันด้วยสุดยอดนวัตกรรมลดการเกิดโรค NCDs ที่ถูกคิดค้นวิจัยโดยดรนัสพลโพวิจิตบนแนวคิดเพื่อการดูแลคนที่ท่านรักให้มีสุขภาพดีและมีความสุขท่านจึงทุ่มเทพลังกายพลังใจคิดค้นวิจัยนวัตกรรมสมุนไพรสกัดอย่างเต็มความสามารถกําเนิดเป็น สุดยอดผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่สามารถดูแลร่างกายได้แบบครบวงจรไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชนิดผงพร้อมไว้พลัสที่มีสารสกัดส,สำคัญจากข้าวเหนียวดำชาเขียวและมระขี้นกช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายลดไขมันสะสมในช่องท้องทำให้คุณสามารถมีรูปร่างที่ดีขึ้นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเวโปรตีนไดเอทโปรพลัส ที่ประกอบด้วยเวโปรตีนวิตามินและ BCAA กรดอะมิโนโจำเป็นต่อร่างกายครบถ้วนสามารถใช้เป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารมีไขมันต่ำแต่ให้พลังงานสูงมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนือ้อผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชนิดผง Happy Bio โ้วดยสารสกัดจากต้นอ่อนข้าวสาลีพรีไบโอติกธรรมชาติและไฟเบอร์ช่วยในการกำจัดพิษตกค้างในร่างกายเพิ่มประสิทธิภาพ การทำงานของระบบย่อยอาหารและลำไส้ให้เป็นปกติกระตุ้นระบบขับถ่ายด้วยกลไกธรรมชาติเครื่องดื่มสมุนไพราอาชิตองโกงเครื่องดื่มสมุนไพรเข้มข้นรวมสารสกัดจากสุดยอดสมุนไพร6ชนิดขมิ้นชันข้าวตองมระขี่นกมะขามป้อมชาขเขียวและใบหม่อนช่วยบำรุงร่างกายปรับสมดุลการทำงานของระบบร่างกายเพิ่มภูมิคุ้มกันต้านอนุมูลอิสระ และยังมีส่วนช่วยในการลดคอเลสเตอรอลได้เป็นอย่างดีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกรีนเคอร์มินด้วยสุดยอดนวัตรกรรมสารสกัดจากขมิ้นชันสามารถละลายน้ำได้มากกว่า1 0 0 0 0เท่าดูดซึมเร็วช่วยในการลด,ดอาการอักเสบบำรุงตับช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานเป็นปกติรวมทั้งดูแลอาการโรคเกี่ยวกับแผลในกระเพาะอาหารลำไส้รวมไปถึงอาการกรดไหลย้อนได้ดีอีกด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโอริซาด้วยสารสกัดแกรมมาออริจินลจากจมูกข้าวที่เข้มขน้นถึง100มิลลิกรัมต่อแคปซูลช่วยดูแลระบบไหลเวียนเลือดของร่างกายรวมทั้งหัวใจลดระดับไขมันในเส้นเลือดและช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายเดิญปรึกษาเรื่องนวัตกรรมลดการเกิดโรค NCDs ได้ที่ CCI International คลิกหาเรา